ล่าสุดจีซู Blackpink ได้มาอัปเดต Instagram โดยได้อัปเดตทรงผมสีใหม่ ที่เมนพี่จีซูหลายคนนะครับอยากให้พี่จีซูไว้มากๆ พร้อมกับสัญลักษณ์บนใบหน้าที่คุ้นๆ ก็ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนก็เรียกได้ว่าน้อยครั้งนะครับที่เราจะได้เห็นพี่จีซูในผมสีสว่าง ก็เธอนั้นรับหน้าที่เป็น visual ของวงนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่เล่นสีผมโทนสว่างกัน สีผมส่วนใหญ่ของพี่จีซูนะครับมักจะเป็นสีดำหรือไม่ก็น้ำตาลเข้ม เวลาที่ออกสีแดงนะครับก็มักจะเป็นน้ำตาลแดงแอดว่าสีผมที่ฉูดฉาดที่สุดของพี่จีซูที่เราเคยเห็นนะครับก็น่าจะเป็นสีม่วง ซึ่งสีม่วงเนี่ยพี่แกก็ทำให้เราเห็นครั้งหนึ่งนะครับในช่วง As If It's Your Last ช่วงนั้นเนี่ยถึงผ่านมานานแล้วนะครับแอดมินก็ยังจำได้ว่าคนชอบกันอยู่ และตอนนี้นะครับพี่จีซูก็ได้มาเผยผมสีบลอนด์ครั้งแรก ลงใน Instagram นะครับทั้งแบบโพสต์แล้วก็ ไอ จี Story เลย ถือว่าเป็นฝันของเมนพี่จีซูหลายคนนะครับที่เห็นพี่จีซูผมสีบลอนด์แต่ก่อนนะครับมีแต่รูปตัดต่อ แต่ตอนนี้นั้นได้เห็นภาพของจริงแล้ว ซึ่งใน ไอ จี Story นะครับพี่จีซูก็ได้บอกว่า เธอนั้นมาเผยผมสีบลอนด์ที่เธอซ่อนไว้ เพื่อฉลองที่ภาพยนตร์ Blackpink The Movie นะครับเข้าฉาย ตอนนี้บลิงหลายคนก็ยังคงสับสนอยู่นะครับว่าเป็นภาพอดีตหรือปัจจุบัน เพราะว่าการแต่งตัวของพี่จีซูนะครับเหมือนเพลง Love Sick Girl เลย แถมการเมคอัพสัญลักษณ์บนหน้านะครับก็ยังเหมือนกันอีกแต่เหมือนคนละด้านนะ ซึ่งบางคนนะครับก็ทำการเดาว่าน่าจะเป็นภาพปัจจุบันแหละ อาจจะเป็นการแต่งตัวเพื่อโปรโมทอัลบั้มญี่ปุ่นที่เพิ่งปล่อยไป มาที่เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของ Blackpink กับ PUBG ก็อย่างที่แอดมินบอกไปนะครับว่า Blackpink จะทำการ collab กับ PUBG อีกรอบ และดูเหมือนตอนนี้นะครับเริ่มมีคนแต่งตัวตาม Blackpink แล้ว แต่งตัวตามยังไม่พอนะครับดูเหมือนจะมีท่าเต้นด้วย ต่อมาที่โรเซ่นะครับเธอนั้นก็มากับลุคที่ดูดีมากเช่นกัน มาในธีม all black ที่ทั้งเท่และก็เซ็กซี่ในเวลาเดียวกันเลยนะครับเนี่ย เธอนั้นก็มาพร้อมกับแบรนด์คู่ใจของเธอนะครับใน ไอ จี แถมยังมีการบอกว่า coming soon ด้วยนะครับ เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องรหัสของเจนนี่ใน Weverse รหัสของเจนนี่นั้นก็คือ บี เอ บี โอ มาจากกรุ๊ปเลือดของ Blackpink นะครับ เจนนี่ก็คือ B พี่จีซูคือ A โรเซ่ก็คือ B Lisa O เรียกได้ว่าไม่เผื่อให้บลิงเดาได้เลยนะครับรหัสนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเซอร์ไพรส์เล็กๆของพี่จีซูแอดมินยอมรับนะครับว่าตอนเปิด ไอ จี มาเนี่ยแอดมินคิดว่าภาพตัดต่อ แต่พี่จีซูก็บอกนะครับว่าเป็นการเปิดเผยเพื่อฉลองการเข้าโรงหนังของ Blackpink The Movie นะครับที่ไม่รู้ว่าประเทศไทยจะได้ดูตอนไหนสำหรับใครที่อยากดูเนาะก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะมีบนแพลตฟอร์มอื่นหรือเปล่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ